สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะสวัสดียามมื้อเช้าเด้อค่ะเบิ่งค่ะตอนนี้หิมะละลายเรียบร้อยนะคะ ฝนตกสะเพิ่นนะคะหลังจากหิมะลงไป ได้สองสามมื้อเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ตอนนี้ละลายแล้วจ้ะ เออเอามาลั่นไปจะใส่นี่เนาะ ไฟไหม้บ่ แสดงว่าไฟไหม้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะ เก็บเห็ดนำกันเด้อค่ะ ชุบ ไม่มีหนังแกะเลยเหรอ โอ้ข้างหน้าเนี่ยเต็มเลย ป๊าด นั่นจ้ะ เก็บเลย เก็บโลด ก็เราเก็บมุมมามุมมาของเราอยู่คนเดียว ที่ก็จะเก็บ เห็ดไป ตัดขาบ้านเก่าค่ะ ที่เฮ็ดงาน ทุกวันตีกะ ไม่ได้เข้าป่าทุกมื้อจ้ะ เราไม่ได้เข้าป่าทุกวัน ในเฮาว่างเฮาก็มาจ้ะพี่น้อง มาก็มาเฮ็ดคลิปเก็บไว้ เขาเลยไม่ คลิปให้พี่น้องเบิ่งบางมื้อก็บ่ได้เฮ็ด ตัดต่อค่ะ บางเทื่อเมื่อยงานก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังทั้งสิ้น เหนื่อยจากงานแล้วก็ กลับบ้านพักผ่อนบางเทื่อนอนโลดจ้ะ เนาะ ใครอยู่งานของตีหรือว่า ตีเลือกเฮ็ดยามมื้อแลงเนาะ เด็กน้อยเลิกเรียนตีก็ไปเฮ็ดมันค่อยสิบ่ได้วุ่นวายกันจ้ะ เฮ็ดรอพี่เพิ่นมา พี่เพิ่นมาแล้ว อัน ตีก็สิไปเฮ็ดอยู่อันโรงพยาบาลคือเก่า อาทิตย์หนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นก็กลับบ้าน กลับเมืองไทยเฮาจ้ะ นัดกับคุณแม่แต่บ่รู้คุณแม่จะไปบ่ คุณแม่ยังบ่ทันได้ใบ อันเขียวอยู่จ้ะ ตีก็เฮ็ดบ้านก็ยังบ่ได้แล้วอยู่เดะ จ้ะ หวังว่าจะเฮ็ดให้มันแล้วก่อนจะไป แต่บ่รู้ว่าจะแล้วบ่ถ้าบ่แล้วก็ ให้มันเหลือน้อยที่สุดจ้ะ ไว้กลับมาเรามาเฮ็ดเติมเติมก็ได้ เพิ่มอุ้ย เฮ็ดเพิ่มเติมแบบว่า ข้างในนะจ๊ะแต่ข้างนอกพยายามให้มันแล้ว ก่อนเราจะไป เพื่อว่ามื้อใดมื้อหนึ่ง แม่ตีหรือว่าญาติพี่น้องที่เพิ่นอยากมาเล่นมาหามาเที่ยวเล่นนำเนาะ ก็สิเฮ็ดเป็น หม้องให้เพิ่นพักเพิ่นเซาจ้ะ เมื่อก่อนห้องนั้นเป็นห้องแบบว่าที่ไว้เก็บของเนาะ ตอนนี้ก็เลยสิเฮ็ดเป็นห้อง ออฟฟิศ ออฟฟิศแล้วก็ห้องนอนไว้ต้อนรับแขก เดี๋ยวมันตีก็สินอนนี่แหละ <laughs> นอนเอง ชุบตรงนี้สวย นะคะ งามเนาะ เดี๋ยวตีพาลงไปเก็บ ข้างล่างพุ่นจ้ะ ชุบ เนี่ยตั้งตั้งพี่ จะเห็นหลายๆ ปีที่แล้วตีก็เก็บตรงนี้เนาะ เจอเห็ดมันปู นะคะ คนข้างล่างเห็ดมันปู เนี่ยเนี่ยเนี่ย ป๊าดเห็ดดำกันหลายพร้อม นี่ ได้ปะนี่ คุณหาเห็ดดำเป็นกอๆเลยจ้ะ เห็ดมันปูบ่น่าจะได้บ่ได้จ้ะ บ่ได้บ่ได้ ได้เป็นบางดอก ป๊าด สุดยอดอันนี้บ่ได้จ้ะอันนี้ได้อยู่ บ่ได้บ่ได้ ได้เป็นบางดอกแล้วเก็บไปเป็นบางดอกจ้ะ อือหือ ตรงนี้บ่ได้คือกันจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปหามาเก็บเห็ดดำ ข้างหน้าได้บ่เห็ดมันปู เอากัน ป๊าดเห็ดมันปูเห็ดดำตรงนี้ ดอกงามดีแท้จ้ะ อันนี้ได้อยู่จ้ะเบิ่งขาเป็นขาเลย มามาเก็บ โอ้คืองามแท้พี่น้อง เห็ดดำไหม อืม นี่ สุดยอดจ้ะ เนี่ยขึ้นมาข้างล่างดีกว่าว้าวพี่น้อง ดอกบอกย้อยหนึ่ง ปุ๊ด ปฏิโตปฏิโต ป๊าด งามคักพี่น้อง ที่คิดเห็นพี่ว่าเลยจ้ะ อันนี้เนี่ย เยี่ยม เป็นพี่ว่าสมัยตะกี้เก็บเห็ดน้ำการมอนขึ้นอย่างนี้ ตัวตีไปโทรหาเล่าค่ะบริถามว่าเป็นจังไดแน่ เนาะ ตีกับบ่มีเวลาคือกันค่ะ บ่รู้ว่าเราเราโทรหาปะก่อยบ่ มาทำให้เวลาที่โทรหาเราอยู่ถามเป็นจังใดแน่ คิดฮอดอยู่จ้ะ อื้อหือ โอ้ยเปื่อยบ่ เปื่อยก็บ่เอาเด้นี่เอาแต่ดอกที่มันบ่เปื่อยจ้ะ ป๊าดพี่น้อง สุดยอด ยอดแจ่มจันทร์อีหลี ที่สะดอกมันบ่เปื่อยไปเด้อ อือหือ จั่งซี้เขาว่าเห็ดเนาะค่ะ ดอกใหญ่เป็นตับๆเลย ตาก็ได้น้ำได้เนื้อดีค่ะนี่ <laughs> อันนี้บ่ได้ละเละ โอ้หัวทิ่ม อุ๊บ เห็ดหนังไก่ส้ม ไปด้วย ไปตาก ยังงามอยู่จ้ะ โอ้ยบ่ได้ มันเปื่อยเขาก็บ่เอาเด้อพี่น้อง เขากินทั้งทีก็ต้องเอาดีๆไปให้เขาเนาะจ้ะ ใครก็อยากได้ของดีเนาะพี่น้องเนาะ เสียเงินเสียทองเลยได้ของดีๆว่าเพิ่นว่าโตจ้ะ ชับชับชับเอาไม่ดีตาซะ นี่นี่ หอมดอกไม้ โอ้ my god หลายคักหลายแน่ เห็ดประดงนี่ มีทุกจุดอโลด มีหิมะบ่ได้ลงใส่เพิ่นจ้ะ มันยังสวยอยู่ แต่หิมะลงใส่แต่ว่ามันบ่หนาหิมะบ่หนาแล้วก็ บ่คันเป็นน้ำแข็งก็โอเคอยู่จ้ะ บ่ได้ติดลบก็โอเคอยู่นะ เก็บได้อยู่ ถ้ามันติดลบมันก็คือว่าเนาะจ้ะ เห็ดมันก็เสีย เดี๋ยวไปเก็บข้างเทิงก่อน ตรงนี้ ตรงนี้ได้ปะ ขาจะคือสั่นแท้ อืม เห็ดหลายอีหลีพี่น้อง ได้เห็นมันปูเนาะจ้ะ บ่ได้มาเบิ่งทางนี้ เสียหมดเลย จ้ะตรงนี้น่าจะได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ มันลากไปน้ำตกเลยจ้ะ ดังวอบวอบอยู่ จุ๊บ ติดภาพไปน้องไม่เบิ่ง เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน ดอกใหญ่ไปจ้ะ โอเค เดี๋ยวตีจบคลิปก่อนจ้ะเดี๋ยวตีสิ เบิ่งผู้ใดโทรมา เนาะคลิปนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ